สวัสดีผู้ชมคะวันนี้นะคะแม่ศรีนะคะ มาแบบหน้าสดนะคะวันนี้แม่ศรีทำอะไร แม่ศรี วันนี้ได้ทำสูตรอาอาหารมา เรียกว่าดัดแปลงนะคะ หลายคนคงได้กินลูกชิ้นปลาระเบิดใช่ไหมคะแต่วันนี้เนี่ย Mae Sri Rita มาคิดค้นสูตรลูกชิ้นกุ้งระเบิดค่ะ ตอนนี้นะคะ ได้ ต้มลูกชิ้นอยู่นะคะลูกชิ้นกุ้งนะคะตอนแรกอ่ะปั้นมันเล็กมากแต่มันออกมาพอต้มโอ้โหแบบบานมาก อันนี้ที่ต้มอยู่นะคะผู้ชมคะนี่ลองดูนะคะลูกชิ้นกุ้งตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้นะผู้ชมนะ ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้นะผู้ชม แต่แรกปั้นเล็กๆนะคะโอ้โหแบบว่ามันพองมาใหญ่มากเลยนะผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำเย็นนะคะ เดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงก่อน ตอนนี้นะคะก็ตักใส่น้ำเย็นนะคะ อันนี้น้ำเย็นที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ โอ้โหแบบใหญ่มาก เอาล่ะผู้ชม เดี๋ยวเรามาดู ทอดลูกชิ้นกุ้งระเบิดยักษ์ของ Mae Sri Rita กันนะคะผู้ชมคะ ให้ดูตัวอย่างก่อน นี่ลองเอาไปทอดก่อนมันระเบิดแล้วด้วยค่ะท่านผู้ชมคะแต่ว่าลูกชิ้นน่ะมันมันเป็นลูกชิ้นยักษ์ค่ะ เอาล่ะตอนนี้เราก็จะมาเตรียมทอดนะผู้ชมนะ ลูกชิ้นกุ้งระเบิด Mae Sri Rita เตรียมระเบิดนะ ว้าว ไม่ใช่ลูกชิ้นปลาระเบิดนะคะ ว้าว ลูกชิ้นกุ้งระเบิดค่ะ พอตอนนี้นะคะมันเริ่มแตกออกมาแล้วเห็นไหมคะผู้ชมใกล้ๆนะมันแตกระเบิดออกมาค่ะผู้ชมคะ ลูกชิ้นกุ้งระเบิด ลูกใหญ่มาก นี่นะ